OTOPขายดี SME ขายรวยนะครับเชิญได้เลยนะครับ SME ทุกขนาดครับท่านสามารถมานั่งตรงนี้นะครับเพื่อบอกเล่าความตั้งใจของท่านได้อย่างเต็มที่ผ่านรายการนี้นะครับเราออกอากาศทางช่องสยามธุรกิจ Channel นะครับวันจันทร์ถึงเสาร์เลยฮะ9โมงเช้าถึง9โมงครึ่งดูย้อนหลังผ่าน YouTube ได้พิมพ์ชื่อรายการนะครับกดล่าสุดดูท่านจะได้ทราบว่าคนนี้ความตั้งใจของธุรกิจนั้นนะครับไปในทิศทางใดบ้างแล้วก็มีกลยุทธ์ดีๆนั้นแชร์ไว้ในนั้นด้วยนะครับวันนี้เราเปิดรายการด้วยข้อคิดก่อนนะครับไปดูข้อคิดครับ
เชิญครับ
ข้อคิดวันนี้ฝากไว้ในเรื่องของ ความผิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตคือการที่คอยกังวลตลอดเวลาว่าจะทำผิดนะฮะลองนำไปปรับใช้ครับนักธุรกิจครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญท่านแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมชัยหาเลิศสุขประเสริฐนะครับเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารของโรงเรียนการเดินเรือเคมสตาร์กรุงเทพนะครับเป็นผู้ร่วมก่อตั้งแผนก training เกี่ยวกับเรือสำราญครับผม
อ๋อวันนี้เราพูดถึงธุรกิจที่เป็นเรื่องการ training
ถูกต้องครับ
นะ training เพื่อที่จะขึ้น
ไปทำงานโรงแรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเรื่องของการทำงานเรือสำราญระดับโลกครับ
ไปทำงานในโรงแรมที่อยู่ในเรือสำราญระดับโลก
ถูกต้องครับ
นะหลายท่านเนี่ยนะครับบางทีนะครับไปพุ่งไปที่เป็นแอร์โฮสเตสเป็นสจ๊วตทำงานบนสายการบินแต่ยังมีอีกช่องทางหนึ่งที่ผลตอบแทนไม่น้อยหน้ากัน
ถูกต้องเลยครับ
รวมถึงนะความ เครดิตในสังคมนะฮะแล้วก็การเดินทางไปท่องเที่ยวนี่ก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกับการทำงานบนเครื่องบินเลย
เผลอๆจะเยอะกว่าด้วยซ้ำครับ
เผลอๆจะเยอะกว่าด้วยนะครับวันนี้นี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่น่าสนใจนะครับเหมาะกับคนที่กลุ่มเป้าหมายคือ
ครับ ต้องเป็นคนที่ชอบหาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับท้าทายแล้วชอบในการที่จะได้ไปเปิดโลกกว้างต่างประเทศแน่นอนว่านะครับโดยรายได้เนี่ยสูงมากนะครับสูงมากจริงๆอายุไม่เกิน35ครับ
ครับ สูงมากนะ อายุล่ะครับ ไม่เกิน35หมดสิทธิ์แล้วครับผมนะผม 38 ไปแล้ว
ครับ <laughs> คุณเก่งก็ไปเที่ยวแทน
ไปเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นคนที่อายุในช่วงตั้งแต่
ไปเที่ยวแทนฮะ คือเรามองอย่างนี้ฮะคือว่าในกลุ่มเป้าหมายเนี่ยอายุไม่เกิน35เป็นจุดหนึ่งนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ย
ครับ
มีหลายๆท่านที่มาเรียนกับเรานะครับจบม.3 ม.6
อ่าฮะ
โอกาสก้าวหน้าในชีวิตผมว่ามันอาจจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับการมาเรียนเราช่วยเสริมเติมจุดที่เขาขาดด้อย
อ๋อครับ ครับ
นะครับบางคนจบปริญญาตรีในสาขาที่อาจจะไม่เป็นที่นิยมมากนะฮะดังนั้นโอกาสของการที่จะได้รายได้ที่ดีๆเนี่ยมันก็ลำบากตามมานะเราก็เลยพยายามที่จะ
โอเคครับ
ให้โอกาสกับคนกลุ่มนี้นะครับในการที่จะได้ความก้าวหน้าเราได้เปิดประสบการณ์ต่างประเทศด้วยครับ
โอเคครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันครับไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการก่อนนะครับเรื่องนี้น่าสนใจครับขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจรครับ เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร สิริมงคล Property ที่สุดของความคุ้มค่า แสงรุ่งเกษตรอินทรีย์เพื่อวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืน อาริออนน้ำหอมติดรถยนต์จากบังการีครับโดยวาซาบิช็อปนะฮะติดต่อเข้ารายการได้เลยนะครับไปดูภาพจากวิดีโอที่นำมานะครับประกอบเรื่องราวนะครับเราไปกันที่สถาบันที่มีชื่อว่า
เคมสตาร์ Bangkok Nautical School ครับหรือว่าโรงเรียนเคมสตาร์การเดินเรือเคมสตาร์กรุงเทพครับ
ดูภาพเลยครับ Krem Star Bangkok นะครับนะ Nautical School นะครับเป็นสถาบันฝึกอบรม เพื่อพาคุณไปทำงานบนเรือสำราญระดับโลกนะฮะ น่าสนใจ
ตรงนี้ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยโดยโรงเรียนเราก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2010 นะครับ
ครับ
ประมาณ 4-5 ปีละเราก็จะได้เป็น license ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการเป็นหลักอยู่แล้วว่ารวมทั้งของกรมเจ้าท่าด้วยนะครับเราเริ่มต้นจากการทำในการ
ครับ ครับ
train ในเรื่องของการเดินเรือ
ครับ
นะครับขึ้นไปถึงเป็นกัปตันเรือนะครับ
ครับ
ในส่วนของ Hot Division ที่ทางผมเข้ามาเป็นทีมงานหัวหน้าเนี่ย
ครับ
ก็คือเราจะเน้นเป็นอีกแผนกหนึ่งที่ทำในการสอนสำหรับคนที่ทำงานบริการบนเรือสำราญ
ครับ
นะฮะ คือเมื่อกี้คุณเก่งพูดผมว่ามีเหตุผลสูงมาก
ครับ
คุณเก่งเชื่อไหมผมไปทำ research ก่อนที่มาทำตรงนี้นะครับ
ครับ
ถามว่าโอกาสทำงานในส่วนของงานบริการนะครับแล้วได้ทำงานรายได้ดีนะครับได้เดินทางต่างประเทศทุกคนก็บอกเหมือนกันคือ Air Hostess
ครับ
นะฮะถามว่าแล้วอันที่สองล่ะ ไม่มีใครทราบหรอฮะว่ามีลักษณะของการทำงานบนเรือสำราญด้วย
ถัดจากแอร์โฮสเตสถัดจากสจ๊วตเนี่ยบางทีลืมไปเลยนะ
ลืมเลยฮะ
ว่าจะไปไหนต่อ
ผมว่าส่วนหนึ่งเพราะว่าเรือสำราญไม่ค่อยมาเกี่ยวพันกับเมืองไทยเท่าไหร่
ครับ
นะครับส่วนใหญ่แล้วที่เราพูดถึงเนี่ยคือสำราญระดับโลกนะครับซึ่งน้องที่ได้งานก็ต้องไปบินไปทำงานที่อเมริกาบ้างที่ยุโรปบ้างดังนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่ดูไกลตัวสำหรับคนไทยนะครับ
ครับ บอกนิดนึงว่าข้อดีของการทำงานบนเรือสำราญเป็นยังไง
แน่นอนว่าหนึ่งเนี่ยคุณจะได้มีโอกาสได้ท่องเที่ยวนะครับเรือสำราญเวลาคุณขึ้นไปนะครับผ่านไป1วันนะครับคุณไปอยู่ที่เวนิสยกตัวอย่างทางรถยุโรปนะครับคุณนอนตื่นมาอีกทีคุณเจอประเทศกรีกละซันโตรินีนั่นคือสิ่งที่คุณจะได้ท่องเที่ยวตลอดเวลาแต่ที่คุณท่องเที่ยวคุณก็ได้รายได้นะครับซึ่งถือว่าอาชีพของเรือสำราญไม่ได้แค่ทำเฉพาะแค่
ครับ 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 ครับ
contract เดียวคุณสามารถที่จะก้าวหน้าอย่างอาจารย์ของเรานะครับที่สอนก็คือมีประสบการณ์เรื่องเรือสำราญ
ครับ ครับ
นะครับบางท่านได้รายได้เป็นล้านก็มีจาก contract หนึ่ง
แล้วผมมองอยู่จุดหนึ่งก็คือเรื่องของตำแหน่งด้วยนะอย่างคนที่นะโฟกัสไปที่แอร์โฮสเตสหรือว่าสจ๊วตเนี่ยนะครับโอ้โห personality บุคลิกภาพดีภาษาดีหน้าตาสะสวยหล่อแต่เรือสำราญเปิดกว้างกว่านั้น
กว้างกว่านั้นถูกต้องครับ
มีแบบไหนบ้างมีตำแหน่งอะไรบ้าง
มีในส่วนของ ที่เราโฟกัสเป็นหลักนะตอนนี้ก็มีส่วนของเรื่องของกุ๊กนะครับเป็นทำงานในส่วนของอาหารนะครับมี F&B นะครับก็คือการที่เป็นพนักงานในส่วนของอาหารและเครื่องดื่มนะครับ
ครับ อ่ะ ครับ ครับคือ ครับ
ในส่วนนี้นะที่เห็นรูปอยู่นี่ก็คือ housekeeping
ครับ
นะฮะบางคนบอกว่า housekeeping ต้องเรียนด้วยเหรอแต่เราจะสอนอย่างนี้ครับการปั้นสัตว์นั่นหมายถึงว่าลูกค้าจะติปเยอะ
โอเค อ่าต่อครับ
ถูกไหมฮะ รวมทั้งเราก็มีในส่วนของ photographer ด้วยนะครับคือการถ่ายภาพบนเรือสำราญซึ่งตอนนี้เรามีนักเรียน
ครับ
photographer ได้งาน20กว่าคนละ
พยาบาล
เรามีสอนภาษาอังกฤษสอนพยาบาลนะฮะพยาบาลบนเรือสำราญเนี่ยรายได้อยู่ประมาณแสนกว่าบาท
พยาบาล
นะฮะ
คือผู้ช่วยพยาบาลที่เรียนกันเนี่ย
ใช่พบ
ถ้าเรียนถูกที่ถูกทางเนี่ยไปเรียนเพื่อจะไปต่อที่ลงเรือสำราญเนี่ยอาจจะถีบไปถึงรายได้หลักแสน
ใช่ครับ120,000หรือบางที่ให้140,000ด้วยซ้ำ
เป็นพยาบาลเป็นผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยเหรอ
นะฮะ ใช่แล้วครับใช่แล้วครับเพราะว่าโดยส่วนของบนเรือเนี่ยโดยที่มันไม่ได้อยู่
เหรอฮะ
inland นะคุณเก่งดังนั้นถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยชีวิตของเราสำคัญที่สุดดังนั้นพยาบาลก็ให้ค่อนข้างความสำคัญเยอะครับ
ครับ โอเค เอาละครับน่าสนใจมากฮะเอ้าวันนี้ฮะในเรื่องของธุรกิจของท่านเนี่ยนะครับท่านมีวิธีการทำอย่างไรครับเนี่ยที่จะให้ประสบความสำเร็จ
คือตรงนี้ต้องบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยเราคงต้องเข้าใจว่า ในกลุ่มลูกค้าคือใคร
ครับ
นะครับแล้วจะตอบโจทย์ยังไงสิ่งหนึ่งที่เราภูมิใจแล้วก็เรายึดมั่นเสมอในส่วนของทีมงานก็คือว่า ให้ข้อมูลอย่างตรงไปตรงมานะครับธุรกิจทุกธุรกิจทุกคนอยากประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะครับเรื่องตัวเงินเป็นหลักแต่ธุรกิจของเรื่องการศึกษามันประกอบไปด้วยการช่วยเหลือคน
ครับ อ่า ครับ
นะครับดังนั้นผมก็เลยเปลี่ยนแนวมาทำในส่วนตรงนี้นะครับแต่เดิมผมเป็น engineer
ครับ
นะฮะแล้วเราก็ได้เดินทางต่างประเทศผมดูแลทางเอเชียจนกระทั่งบอกว่าเอ๊ะตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้เด็กๆสามารถมีโอกาสก้าวหน้าได้นะครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นส่วนหนึ่งเองเนี่ยเราพยายามที่จะ ให้ ในส่วนของ Product ของเราก็คือการศึกษานะครับเด็กจะได้มีการศึกษามีความรู้ที่ดีและที่ตรงกับเรื่องของเรือสำราญนะ
ครับ โอเคครับสุดท้ายฮะสนใจติดต่อครับเข้าไปเลยฮะที่ช่องทางนี้นะครับวันนี้นำเสนอเป็นแฟนเพจนะครับโรงเรียนอยู่ที่ไหนครับ
โรงเรียนอยู่ถนนบางนาตราดซอย 14 ครับ
โอเคสอบถามตามเบอร์โทรนี้นะครับ
ครับผม ได้เลยครับ
ขอบคุณครับคุณชัยหาญเลิศสุขประเสริฐจากโรงเรียนการเดินเรือเคมสตาร์กรุงเทพครับวันนี้ที่มาแชร์ช่องทางและโอกาสดีๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แบบนี้เลยฮะ OTOPขายดี SME ขาย
รวย
รวยครับ